เอาไว้กินข้าวกระเพราขาหมูแทนหน่อยนะคะ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ วันนั้นเนี่ยเราก็ไลฟ์อยู่ตามปกติ แล้วคุณข้าวก็เข้ามาในไลฟ์แล้วก็ถามบอกว่า วันนี้กินอะไรดี เราก็เลยนึกถึงเมนูหนึ่งขึ้นมาที่เราเคยกินแล้วชอบมากๆก็คือ กะเพราขาหมู เราก็เลยแนะนำกะเพราขาหมูให้คุณข้าวไปว่า เนี่ยอร่อยมากทั้งความชุ่มฉ่ำของเนื้อหมูจากขาหมู ตัดกับกลิ่นหอมของใบกะเพราแล้วก็รสเผ็ดๆของพริกนิดหน่อย ทีนี้เนี่ยทางคุณข้าวเองก็แบบว่าบอกว่าแถวนั้นมันไม่มีให้กินนะดิตัดภาพมาที่เราเองแล้วก็เออแถวเราก็ไม่มีแฮะ แต่ว่าคุณข้าว <laughs> ก็ได้โดเนทมาให้เราหนึ่งร้อยเพื่อให้ไปหาข้าวกะเพราขาหมูมากินแทนให้หน่อย แถวแต่แถวเราก็ไม่มีเราก็เลยต้องทำเอง แต่จะทำขาหมูเองก็ไม่ไหวก็เลยไปหาขาหมูที่หาได้แถวนั้นมา ก็คือร้านของป้าเราเองเราก็ไปเอาขาหมูจากร้านป้ามา เสร็จแล้วก็เอามาผัดกะเพราเองเลยไงล่ะ โดเนทของคุณข้าวนี่ก็ถือว่าเป็นโดเนทแรกหลังจากที่กลับมาทำช่องในครั้งนี้เลยนะ ก็เขาบอกว่าโดเนทแรกเนี่ยจะเป็นตัวชี้ทางของช่องว่าจะไปในแนวทางไหน และนี่ก็คือโดเนทแรกของช่องเรา จริงๆก็มีน้องในตี้ที่เล่นเกมด้วยกันโดเนทมาให้ก่อนแล้ว แต่ว่าของคุณข้าวเนี่ยเป็น follower จากทางบ้านคนแรกที่โดเนทให้เรา หลังจากที่เราห่างหายจากการทำช่องมานาน ต้องขอบคุณด้วยครับ